คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พศ 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆนะครับ แม่นๆนะครับ มาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ มาแน่นะครับ ผมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขนี้มาแน่นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมแนวทางไทยเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็จดไว้อยู่เนาะในงวดวันที่1นะครับ กันยายนนะครับ พศ 2564 นะครับ รางวัลที่1นะครับ มี 1 1 4 4 7 5 นะครับผม บนออก 75 นะครับผมล่างออก 19 สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องด้วยนะครับ ที่มีความโชคดีนะครับ กับตัวเลขแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผม 1 กันยา 2564 นะครับแอดมินให้เน้นอยู่ที่ 7 นะครับ เม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดนะครับผม เจาะเข้านะครับผม 75 บนนะครับ 75 นะครับ ถ้าสายรูดก็จะมี 71 72 73 74 75 76 77 78 79 70 นะครับผม อันนี้คือสายรูดนะครับผมก็รูดให้สำหรับเจาะก็เจาะให้นะครับผม 75 78 07 79 นะครับผม เข้านะครับผมเข้าบนล่างนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักทุกท่านด้วยนะครับผม ครับผมหรืออยากไงก็คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้เนาะอยากได้สูตรไหนนะครับ สูตร 2 ตัวแอดมินก็ลงไปให้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะลงให้สูตรเม็ดเดียวนะครับเผื่อ FC พี่น้องจะมองหาแนวทางลอตเตอรี่นะครับผมรางวัลที่1นะครับผมเนาะ ครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีเลขมาแบ่งปันนะครับ ผมตัวเลขเป็นเลขของกำลังวันนะครับผม ครับผมด้านล่างนะครับ ผมเป็นเลขตารางวันนะครับ เลขสูตรจากทางช่องนะครับ ผมมีเลข 4 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 แล้วก็มีเลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 7 นะครับผมก็มีด้วยกัน 6 ตัวนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับเลขสูตรก็นำมาแบ่งปันก็สามารถนะครับผม เลขสูตรสามารถนะครับผมจับวิ่งวินได้นะครับผมถ้าชื่นชอบเนาะก็นำมาแบ่งปันสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับ ตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอ เอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องรับชมนะครับสำหรับสูตรตำราแม่นๆนะครับผม เมื่อวานก็เข้าลาวด้วยนะครับผมเนาะเกี่ยวเข้า3ตัวนะครับแอดมินให้ไป279นะครับออก379นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสูตรนะครับหรือว่าเลขได้มาเนาะเข้าเต็มๆนะครับผม79ก็เข้าเมื่อวานเข้าลาววันนี้เลยมาลง รัฐบาลไทยไว้ให้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็มีสูตรสถิตินะครับผมเนาะตั้งแต่1 16 กุมภานะครับผมไล่ลงมามีนา เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับผมจนถึงงวดที่แล้วแอดมินก็ให้เข้านะครับผม5005นะครับผมสำหรับตัวเลขเนาะ2งวดติดนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะครับเม็ดเดียวแอดมินจะให้เม็ดเดียวนะครับสำหรับแนวทางนี้เนาะ เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผมเนาะก็จดไว้แคปไว้นะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือเลขนี้นะครับผม ไม่มาบนก็มาล่างนะครับผมมาแน่นอน7นะครับผมเลขนี้มาแน่นอน7นะครับวิ่งรูดนะครับผม แอดมินจะเจาะให้นะครับ มาแน่นะครับห้ามทิ้งนะครับผมเนาะ7นะครับก็จะให้นะครับผม ให้อยู่ที่นะครับผม7นะครับผมจะให้ไปรูดนะครับผมสำหรับพี่น้องที่จะรูดนะครับผมพี่น้องบางท่านก็ไม่คือรูดคืออะไร นะครับผมบางท่านก็อยากได้สูตรแบบ สูตรแบบเจาะนะครับผมเราจะเจาะให้เนาะอันนี้ก็คือ นะครับผม อันนี้ก็คือรูดนะครับผมรูดก็จะมีตั้งแต่71ไปกลับนะครับผม72เดี๋ยวจะเจาะให้เนาะ73นะครับ แล้วก็74นะครับแล้วก็75นะครับ76 77นะครับ78 79 07เห็นหรือเปล่าเนาะ FC พี่น้องเนาะ พี่น้องบางท่านก็จะไม่เห็นนะครับลืมไปนะครับตามนี้นะครับผม ตามนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะก็จะมีตามนี้ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 70 นี่นะครับผมเม็ดเดียวจะเจาะให้นะครับผมเนาะจะเจาะให้เม็ดเดียวนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับก็ได้มี FC พี่น้องอยากได้ตัวเด่นเนาะจะเจาะเม็ดตัวเด่นให้นะครับผม แอดมินจะเจาะตัวเด่นให้นะครับผม4คู่นะครับจะวงกลมไว้ให้เนาะตัวเด่นนะครับก็จะมี78ไปกลับนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ 71 72 74เจาะเน้นๆนะครับคือ3คู่นะครับผมมี71 72 78 74ไปกลับนะครับผมไปกลับสำหรับ75นะครับผมถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคนชอบก็ต่างกันนะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับถ้าชื่นชอบอันนี้เม็ดเดียวนะครับลงเม็ดเดียวให้นะครับ สำหรับ3ตัวเนาะอยากได้แอดมินก็จะเจาะให้เนาะ3ตัว จะรองไว้ให้นะครับผม3ตัวระวังนะครับผม3 7 2นะครับ3 7 2นะครับสำหรับ2ตัวแล้วก็7 8 7นะครับผม ตามนี้นะครับผมสำหรับชุด3ตัวนะครับผมแล้วก็0 7 4นะครับ มีให้ชมแค่3ตัวนะครับสำหรับชุด3ตัวตรงนะครับถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะครับผมงวดที่แล้วให้เข้า2ตัวคือ75แล้วก็79บนล่างวันนี้ลงไว้ให้เลยนะครับก็ได้มี FC พี่น้องบอกว่าให้ลงเร็วๆหน่อยนะครับแอดมินก็ลงไว้ให้แล้วนะครับสำหรับชื่นชอบเลขสูตรก็ในตารางเลยนะครับแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมก่อนจะออกไปเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตามตัวเลขเด็ดๆนะครับหาตัวเลขแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมเนาะ ทุกท่านนะครับผมมีความโชคดีนะครับผมมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์วิ่ง7ลูก7นะครับผมชื่นชอบตัวไหนนะครับผม อย่าทิ้ง7นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ